มาครับพามาชม อีกน้ำมันชนิดหนึ่งครับ น้ำมันนี่นะครับ สามศูนย์สี่ศูนย์ โซเวนหรือ White Spirit นะครับมันมีหลายชื่อ นี่นะครับน้ำมันตะเกียงครับใส่ตะเกียงเจ้าพายุใส่ตะเกียงโคแมนครับ ใส่เตาน้ำมันก็ได้ครับนี่ครับ เอาไปเป็นผสมเป็นน้ำมันสน เป็น ในหลายอย่างครับทินเนอร์ผสมเป็นสีทาบ้านอะไรมีสูตรใครสูตรมันครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถังนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลนะครับ เฉพาะเนื้อ เขาง่ายๆเขาว่าเป็นน้ำมันก๊าซนะครับเนี่ยเป็นน้ำมันก๊าซก็ได้เลย เอาไปเติมตะกงตะเกียงได้ครับเนี่ย เนื้อร้อยห้าสิบสามครับไม่รวมน้ำหนักถัง ก็ราคาก็ไม่แพงหรอกครับ สี่ห้าพันนี่นะครับถังหนึ่ง แต่ไม่รู้นะว่ากี่ลิตรครับ ลองไปคำนวณดูครับนี่ครับ น้ำมันก๊าซ